หนึ่งหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญอย่างมากนั่นคือกองทัพนะคะ สถานการณ์ของฝนตกและน้ำท่วมเนี่ยไม่ได้เพิ่งจะเกิดขึ้น
ครับ
มันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้นเพราะว่าหลายจังหวัดได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมนะคะแล้วก็เกิดฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมกองทัพนี่ก็เข้าไปให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในหลากหลายวิธีการเลยนะคะแล้วก็จนกระทั่งถึงตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการสั่งการจากทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะให้ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่เมื่อวานดร.รัชดาธนาดิเรกนะคะรองโฆษกประจำสำนักนายกนะคะบอกว่าเมื่อวานครม.รับทราบรายงานเรื่องการบรรเทาสาธารณภัยช่วยเหลือพี่น้องประชาชนจากสถานการณ์ฝนตกน้ำท่วมที่ผ่านมาอย่างทางกองทัพไทยและเหล่าทัพได้มีการจัดกำลังพล หกพัน กว่านายและยุทโธปกรณ์บรรเทาสาธารณภัยค่ะทั้งรถบรรทุกขนาดต่างๆหกร้อยกว่าคันเรือร้อยกว่าร้อยกว่าลำนะคะให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมกองบัญชาการและสนับสนุนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องค่ะก็ได้มีการดำเนินการทั้งการผลักดันน้ำสูบน้ำอพยพประชาชนขนย้ายสิ่งของที่กีดขวางเส้นทางการจราจรแจกจ่ายของกินของใช้น้ำดื่มยาเวชภัณฑ์จัดครัวสนามชุดแพทย์เคลื่อนที่ซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชนทหารช่วยเหลือตรงส่วนนี้ครบวงจรเลยทหารมีไว้ทำไม
ครับ มีไว้
ก็มีไว้เนี่ยแหละค่ะ
มีไว้ทำอะไรเยอะแยะ
เยอะแยะค่ะนอกจากนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้สั่งการให้ทุกเหล่าทัพกระจายกำลังพลเครื่องมือช่างยานพาหนะทั้งรถทั้งเรือทั้งโดรนเครื่องสูบน้ำเรือดันน้ำรวมทั้งชุดกู้ภัยและชุดแพทย์เคลื่อนที่เข้าไปเสริมการทำงานร่วมกับฝ่ายปกครองแต่ละจังหวัดและจิตอาสาค่ะเพื่อช่วยเหลือประชาชนทั้งในพื้นที่วิกฤตนะคะแล้วก็พื้นที่ในเขตเมืองด้วยส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะได้สั่งการเพิ่มเติมให้ทุกเหล่าทัพเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำและสภาพลมฟ้าอากาศเตรียมการสนับสนุนกทมนะคะทั้งการลอกขยะวัชพืชที่อุดตันทางน้ำนะคะเอ่อเศษสวะขวางคลองประตูระบายน้ำในทหารก็เข้าไปช่วยนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยทหารยังช่วยมีจัดยานพาหนะเข้าไปเสริมรถสาธารณะนะคะเวลาฝนตกน้ำท่วมรถเมล์รถตู้คนก็ต้องรอกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงก็ได้รถทหารนี่แหละนะคะที่เข้าไปส่งถึงบ้านของประชาชนนะคะส่วนที่จังหวัดระยองค่ะก็ได้มีการสั่งการให้กองทัพเรือเสริมกำลังพลเครื่องมือช่างเครื่องสูบน้ำเครื่องผลักดันน้ำเข้าไปช่วยเหลือประชาชนนะคะ